Sportmag ร้อยสวัสดีครับ วันนี้พามาชมล้อลาฮิตนะครับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ วันนี้พามาชม ห้า ห้าสีเลยครับ ตัวนี้จะเป็น Hyper Silver นะครับ องศาก้านสวยมาก เบ้าลึกครับ ตัวนี้จะเป็นสีไทเทเนียมนะครับ ลองเทียบกับตัว Hyper Silver นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขายดีครับ Dark Gun ออกควันบุหรี่นะครับ ดูเข้มเลยครับ ถ้าโหดกว่านี้ก็ต้องเป็นดำด้านครับ ตัวนี้ครับ ถ้าชอบหรูต้องตัวนี้ครับ Black Chrome นะครับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า รุ่นนี้นะครับ เป็นล้อผลิตด้วยระบบ Flow Forming นะครับ ล้อเบาพิเศษ องศาก้านสวยครับ เบ้าลึกครับ สนนราคาอยู่นะครับ โปรโมชั่นจาก หกพันห้าร้อย นะครับ เหลือวงละ หกพัน ไม่แพงนะครับ พอล้อเป็นผลิต พอล้อผลิตด้วยระบบ Flow Forming เบาพิเศษเลย องศาก้านสวยจริงๆ ช่วงนี้ลายนี้มาแรงสุดเลยครับ มาชมตัวจริงกันได้นะครับ คลิปนี้ถ่ายที่ Sportmag ร้อย รามอินทรานะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ